สนานนั่งชมรายการชวนชื่นคาเฟ่ดูแลแล้วก็ไม่เสียสตางค์นั่งมั่งนอนบ้างชวนชื่นคาเฟ่เปิดไอทีวีตอนเย็นลูกตีพ่อแป๊ต้องชวนชื่นคาเฟ่ จะไปเที่ยวคาเฟ่ไม่รู้จะไปที่ใดเชิญไปเชิญไปชวนชื่นคาเฟ่ไงพี่ ชวนพ่อชวนแม่คนแก่ชรามาสนุกถูกตามาเฮฮาอยู่หน้าทีวี ไอ้นักร้องเด็กเสิร์ฟ นิสัยดีๆโซนนิ่งก็ไม่มีไอทีวีเขามีดารามีทั้งตลก นักร้องหญิงชายหมุนเวียนกันไปไม่ให้มีซ้ำหน้า5:30ไปถึง6 โมงจะโมงแจ้งโมงเปิดจอทีวีมา
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ชวนชื่นคาเฟ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบรรยากาศสนุกสนานครื้นเครงเฮฮาตรงนี้เรามีความสนุกสนานให้กับท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ และวันนี้นะฮะเราจะนำท่านไปพบและสัมผัสกับตลกพันมุกทันยุคทันเหตุการณ์ครับ อย่าลืมนะครับว่าทำอารมณ์ให้คล้อยตามกับเนื้อเรื่องที่ตลกเล่น พบกับพวกเขาครับ Family Joker ตลกคณะชวนชื่นครับ
สวัสดีครับ ความสนุกสนานอยู่ที่นี่กับพวกเราชวนชื่นนะครับหลายๆเหตุการณ์หลายๆเรื่องราวไม่ว่าเป็นภาพยนตร์ก็ดีนะครับละครก็ดีเรานำเสนอให้ท่านได้มีแต่ความสุขสาระและความบันเทิงและวันนี้ชวนชื่นจะนำเสนอเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะจากรายการทำผิดอย่าเผลอมาดูซิว่ารายการนี้เขาจะพาเราไปดูอะไรมาพบกับรายการทำผิดอย่าเผลอเลยดีกว่าครับ
ว่ายังไงมั่งฮะเราจะเอากล้องซ่อนที่ไหนดีล่ะ
เดี๋ยวครับสวัสดีฮะเอ้า
สวัสดีครับ
พวกพี่เป็นใครฮะ จิ้งจกเหรอฮะ
จริง ปล่อย
จะบอกใคร
เงียบๆค่ะ
เป็นนักข่าวไอทีวี
อ๋อรายการอะไรพี่
พี่รายการอะไรเหรอ ทำผิดอย่าเผลอ
โอ๊ย
ทำผิดอย่าเผลอ
อ๋อฮะ
กลวิธีของเราเราจะซ่อนกล้องแล้วไปตามที่ต่างๆดูซิว่าเขารับสินบนไหมนี่อุปกรณ์ไฮเทคของผมเดี๋ยวนี้ไฮเทค
แต่เราทราบข่าวมาแล้ว
เราก็จะซ่อนกล้องไว้
ว่าเดี๋ยวจะมีด่านใช่ไหมคะ
แนบเนียนมากครับรับรองไม่มีใครรู้
กล้องยังไงครับ
นี่เห็นไหม
มาทางนี้เนี่ยมาทางนี้
นี่
อ๋อ
คุณดูมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์
ไหนอ่ะอีหนูคนนี้นี่หลบมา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  ไหนฮะมันจะมาออกทางไหน โอ้ ผมเห็นแล้วฮะ
เราจะใช้เหยื่อล่อฮะเป็นนกต่อ
มีไหนฮะพวกนกต่ออยู่ไหนฮะเขาจะซ่อนไว้ไหนครับ
เตรียมตัวหมดแล้วครับวันนี้ผมจะใช้ขบวน
มีที่ไหนนะข่าวเล่นตัวเอง
เอาก็อยากเล่นกล้องมั่ง
ไม่ได้
บรรดานกต่อมาดิมาดิมาดิ
ไหนฮะนกต่อ
เร็ว
นี่ นี่
อันนี้ผมจะให้สมมุติเป็นแก๊งรถซิ่ง
อันนี้ชื่อนกอันนี้ชื่อต่อ
เฮ้ยไม่ใช่เป็นความหมาย
แม็ก ซ่อนกล้องเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
ซ่อนไว้ที่ไหน
ซ่อนไว้ที่หมวก
ดีมากแจ๊ด อะไรพี่ซ่อนกล้องยัง
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
ซ่อนไปแล้วซ่อนกล้องไว้ที่ นาฬิกา
เอาล่ะแม็กกับแจ๊ดเดี๋ยวเป็นนกต่อมาเป็นแก๊งรถซิ่งเอารถออกมาวันนี้จะมีด่านเตรียมตัวไว้ให้ดีนะพยายามยัดสินบนเข้าไว้
ได้เวลาแล้วเนี่ยพี่
เห็นไหมเห็นไหมกล้อง
ได้เวลาแล้วเนี่ย
เห็นไหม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 แนบเนียนไม่มีใครรู้ โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวผมแอบอยู่แถวนี้
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
เดี๋ยวด่านจะมาแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วเนี่ย
เอาเร็วเอาเร็วลงตัว
เอาดิ
1
2 3 เย้ไม่ใช่ตู้สติกเกอร์ เรามาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งตอนนี้วันนี้มีด่านตรวจนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จ๋าครับโอ้โหปฏิบัติหน้าที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดาบจะคอยดักรถมอเตอร์ไซค์ที่มันแต่งๆเลยนะ
ครับผม
และยึดเลย อย่าให้วิ่งผ่านแถวนี้
โอเคครับโอเค
เขาแจ้งมาว่ามันเสียงดัง
นายสั่งมาให้เข้มงวด
ใช่
ครับ
จัดการให้เรียบร้อยด้วย
ครับผม
หมูคอยดูด้วย
เหนื่อยไหมฮะจ่าไอ้
เรามันเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ถูกต้อง
เราต้องดูแลประชาชน
ครับผม
ปกเสื้อไม่ดีนะเนี่ยปกเสื้อไม่ดีไม่ได้ผมเห็นไม่ได้เลยครับ
ต้องเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
โอเคครับโอเคครับไม่ต้องติดไม่ต้องติดโอเคภาพนิดนึงครับ
โอ้ยแก๊งป่วนเมืองเยอะแยะมากเลยฮะตอนนี้
แหมมันแบบว่าพวกมอเตอร์ไซค์ซิ่งเนี่ยสร้างความเดือดร้อนนะบางทีมันแบบขับเนี่ยมันล้อม
ดาบ
ทำไมฮะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว
เห็นอะไร
ไม่แน่ใจฮะ ไม่แน่ใจว่าหนูนาหรือหมาครับ
เตรียมพร้อมยัง
ไม่ต้องห่วงครับผมซ่อนกล้องไว้แล้ว
เอาให้มิดชิดนะอย่าให้เขาจับได้นะ
ไม่เห็นหรอก
ดีมาก
แต่ว่าเขาจะจับได้อะแน่ใจเปล่า
รับรองเชื่อมือ
ซ่อนกล้องไม่ดีแล้วใช่ไหม
กล้องตัวนิดเดียวจะไปเห็นได้ไง
จะไปไหนน่ะ
ไม่ได้ยินครับ
จะไปไหน
ไม่ได้ยินเลยครับ
ถามว่าจะไปไหน
ไม่ได้ยิน
จะไปไหน
ไม่ได้ยินครับ
ดับเครื่องแล้ว
เป็นไงเนี่ย ซ่อนกล้องวะเนี่ย
ไม่มีครับ
เหรอ
ตามีพิรุธครับ
มา นี่หมวกอะไรเนี่ย
หมวกกันน็อกครับ
หมวกครับ
ว่าไง
หมวกกันน็อกเหมือนกล้องทีวีเลยครับ ไปไหนเนี่ย
เรียกผมทำไมครับ
ก็เรียกมาตรวจนะเด้
ตรวจได้ไงคุณไม่เห็นป้ายเหรอครับ
ก็นั่นไง หยุดตรวจ
อ้าวหยุดตรวจแล้วคุณมาตรวจทำไมล่ะครับ
โอ้ยแล้วหมวดก็ไม่บอกเลิกด่านเลิกด่าน แม่ก็หยุดตรวจ
เฮ้ย
บ้าอย่าอ่อนทั้งกลุ่มเลย
ไม่ใช่หยุดไม่ตรวจ หยุดไม่ตรวจซะดี
ๆเอาไม่มีธรรมดาบอกวันนี้ขอตรวจนี่หยุดตรวจนึกว่าปล่อย
มาจากไหนเนี่ย
ด่านคุณทศครับ
ด่านคุณทศ
ครับ
อยู่แถวไหนเนี่ย
ก็ด่านคุณทศอยู่แถวไหนล่ะคิดดูแล้วกันละครับ
แล้วเพิ่งมาถึงกรุงเทพเนี่ยออกเดินทางมาตั้งเมื่อไหร่
2 ปีแล้วครับ
จะไปไหน
จะไปหาดใหญ่เซียเปิลนะ
ดูสารรูปแล้วน่าจะหาตะขบกินแถวบ้านนะ ไม่น่าไปไกลถึงหาดใหญ่เลย
ดาบครับว20เลยครับ
ท่านจะทำอะไรครับ
ตัวรถเลย
ใจเย็นครับนายดาบแหมแค่นี้คุยกันได้ เอาคาราบาวแดงไปกินขวดครับ ชื่นใจครับ
อะไรเนี่ย
คาราบาวแดงครับ
ไม่ได้ผมรับไม่ได้มันปฏิบัติหน้าที่
รับนิดเถอะนะครับ
เอาไปส่องทำไมที่หมด
แหม
เหมือนกล้องเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับนี่ผมเทิร์นหัวให้เลยนะครับ
กล้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่กล้องดูยังไงเป็นกล้องคุณไม่เห็นแล้วครับมีวงกลมมีฟิล์มอย่างนี้เขาเรียกกล้องเหรอครับ รถผมใหม่ป้ายแดงยังไม่ได้ป้ายยังครับไปไหนผม
ยังไม่ได้ป้ายแฟบเลยเนี่ยรถเนี่ย
ผมต้องหิ้วหมวกกันน็อกไปตลอดเดี๋ยวหายครับ
นี่อย่างนี้กล้องจะชัดเลยเนี่ย
แหมท่านจะไปชัดได้ยังไงล่ะครับเอาคาราบาวแดงมาหน่อยสิครับ กฎหมายบ้านเมืองเขาออกมาเปิดไฟใส่หมวกเอากล้องไว้บนหัวได้ เอาไฟไว้บนหัว
ผมว่าคุณเก็บไว้คุณเดินทางไกลนะ
ปล่อยไปนะครับ
ไปหาดใหญ่ใช่ไหม
ไปหาดใหญ่ครับ
ได้อะไรวะ20เหรอ
โห
เฮ้ยอะไร
กัญชานี่
ใช่ครับผมจะไปแก้บนครับ
บนอะไรไว้
บนไม่ให้ตำรวจจับครับ
รีบไปแก้ซะนะ
ไป
โชคดี
ว่าไงดาบมีอะไรไหม
ครับหมดไม่มีอะไรครับ
ดาบคอยดูดิอะไรอ่ะฮะดูดิ ระวัง จับไว้จับไว้ จับไว้ จับไว้เลยนะ ดับเครื่อง
หยุดขยับ
อะไรครับ
จะไปไหน ชื่ออะไร
ผมชื่อหลิวครับ มีอะไรครับ
แล้วข้างหลังอะใคร
แฟนผมครับ
เงยหน้าดิ ใครอะ
ท่านครับตรวจสอบก่อนดีกว่าครับรู้สึกว่าโซ่หย่อนครับ
ฮะ โซ่หย่อนนี่
หลวงพ่อไม่ว่าง
ไม่ใช่ต่ออายุ หนูบัตรไปดูดิ
ไม่มีค่ะ
อย่าบอกนะว่าสับเปลือไม่ได้ต่อไว้ให้อะ
60แล้วให้ใช้บัตรเก่าค่ะ
ลงมาจากรถกัน
ค่ะ
ไปหลอกผู้หญิงเข้ามาป่ะเนี่ย
หลอกที่ไหนนะครับ พ่อแม่เขาให้มา
พ่อแม่เขารู้ป่ะเนี่ยเอาลูกเขามาเนี่ย
รู้ครับ
แล้วพ่อแม่เขาไปไหน
พ่อแม่เขาไปป่า
พ่อไปเที่ยวป่า
ป่าช้า
ดูดิ ไม่ไว้ใจเนี่ย อายุยังไม่ถึงเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ไปตามสวนสาธารณะแล้วแอบถ่ายไปทำ VCD กันใช่ไหมเนี่ย เด็กวัยรุ่นพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ บัตรปง นี่อะไรเนี่ยฮะ ไม่มี แล้วนี่อะไรเนี่ยย่ออะไรเนี่ย โอ้โห ซูซูกิสแมัชจูเนียร์ใหม่ ดีไซน์โดนตา ราคาโดนใจ
ดีมาก
โอ้โห นี่มันรถวัยรุ่นเขาเนี่ย
อ้าวก็รถวัยรุ่นสิ
บัตรเปิดอะไรก็ไปพก เอาไปเปรียบเทียบปรับก่อน
ไปเปรียบเทียบ
เอาไป
หมูไป
เปรียบเทียบปรับ
พิมพ์ลายนิ้วมือด้วยนะ
ไป
ไปเช็คดู
พิมพ์ไม่ได้แล้วครับหมวด
ทำไมอ่ะ
ลายมือมันจะย่นไปรวมกันหมดแล้วน่ะ
ไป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 
ไปไป
ไปตรวจสอบดู
แล้วตอนนี้ซูซูกิใหม่ด้วยฮะ เอาไงครับหมวด
อ่ะถือดิ
หมวดเอาไงครับ
เอาไปไว้โรงพักไง
เอา ทำไมต้องไปไว้โรงพักล่ะครับหมวด
ก็เป็นดีไซน์โดนตา ราคาโดนใจไง
เอาละครับเอาละครับ รับผิดชอบเองนะครับหมวดครับหมวดรับผิดชอบเองนะครับหมวดรับผิดชอบเองครับโอ้โหเออ
สนับ
เอาละจับ ไปดับไว้จับไว้ใหญ่ดี
จับไว้จับไว้จับไว้
ไป
ดาบดูที่นี่ตัวอะไร เร็วเร็วสิ
ไปเลย
เร็วเร็วดิ
เอาไปทอด เดี๋ยววันนี้ฉลองทั้งโรงพัก
เฮ้ย
ไป
ไม่ใช่กบ
จริง ๆ เลยพวกนี้
ดาบคอยดูด้วยดิ
ย่อย่อ
เอาไงดาบเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย ผมให้มาตั้งด่านนะไม่ใช่มาเต้น
เพลงมันๆครับหมด
ถอยไปไปไหนต่อ อะไรอ่ะ
หมวดทำอย่างนี้ได้ไง
ลักษณะหมวดไม่ชิน
ไม่อาบมาดูดิ
เรื่องน้ำมันอะไร
เฮ้ยน้องรถแต่งป่ะเนี่ย
เดี๋ยวพี่มายุ่งกับรถผมพี่เป็นใครเนี่ย
เจ้าหน้าที่
โถไปไปไป
ทำไมอ่ะ
นึกว่าตำรวจ
นึกแล้วต้องเล่นมุกนี้ รถแต่งป่ะเนี่ย
เอ้าโหนึกว่าใคร
ใคร
พี่เด๋อ ชอบจริงฮะชอบเล่นเป็นตำรวจเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย รถแต่งไง
อะไรครับ ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวกดก่อนนะ
รถแต่งเนี่ยน้อง
แต่งอะไรอะพี่ รถมันมางี้อยู่แล้ว
ฮะ
เมาเปล่าเนี่ย
ไม่เมา
นี่อะไร
น้ำอัดลม
ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
ก็นี่ไงน้ำอัดลม ไม่มีน้ำอัดแต่ลม
โอ้ยงงเลย
ไม่ใช่เหล้าเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ครับ
รู้ไหมว่าเขารณรงค์เมาไม่ขับ
เหล้าต้องเมาเลย
แล้วไปนึกเหล้า
โอ้ดาบครับ ทำอย่างนี้ผิดกฎหมายนะครับ
จิกอยู่ตั้งนานแล้วกลัวไม่ได้เล่นเหรอ
ดาบอย่าทำอย่างนี้ครับมันไม่ดีครับ ของสิ่งมึนเมามันเมาหรือเปล่า
บอกนะมันลม ยัง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
น้ำมันลมเมาได้ไงเรา ไอ้น้องรถแต่งใช่ไหม
แต่งตรงไหนฮะ
นี่ไงนะเทอร์โบ
เทอร์โบที่ไหนล่ะเนี่ยไม่เชื่อดูไม่ใช่เทอร์โบดูไงก็ไม่ใช่เทอร์โบดูครับ เห็นไหม ไม่เชื่อเหรอลองดิ เห็นไหม
ยัง ดู เอฟเฟกต์
แอร์แม่เย็นไหม อ๋อ
จะบ้าหรือเปล่า
เข้าไปรถเข้าไปรถเข้าไปรถเลย รถแต่งเนี่ยรถดัดแปลงนี่
อะไรครับ
เข้าไปดิ
อะไรฮะ
รถนี่มันแต่งรถดัดแปลงเนี่ย
ดัดแปลงอะไร
ดัดแปลงที่ไหน
ดัดแปลงไงรถไอ้กระโดดกระเดิดอะไรเนี่ยเขารถไฮดรอลิกอะ
รู้อ่ะนี่อะไร
อะไร
แผงวงใกล้ๆหู
แผงวงจร
โอ้โห ขวา ซ้าย ขวา หน้า หลัง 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 ซ้ายขวาหน้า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 
อ้าว
สองรอบก็พอแล้ว
ก็ที่นัดกันแจ๊ดบอกให้เอาเยอะๆพี่ก็กดเยอะๆเลย
ลงไปเลยลงไปเลยเอาไปเอาไปเอาไป รถแต่งเนี่ยเอาไปเดี๋ยวไปเสียก็ปรับเปรียบเทียบปรับ
เปรียบเทียบปรับอะไรนะครับไม่ได้
อะไร เอามาหมวกเข้ามาอะไรซ่อนกล้องที่หมวกป่ะเนี่ยซ่อนกล้องที่หมวกป่ะ
ไม่ได้ซ่อนครับไม่เชื่อดูเลย
ดูเลย
ไม่ได้ซ่อนครับ ช่วยหน่อยนะ
อะไรนะอะไรช่วยอะไรเล่าจะมาติดสินบนหรือไม่เอา ไม่เอาติดสินบนอะไรไปเปรียบเทียบปรับถ้ารถไม่สภาพมันไม่มีตัวถังไม่มีเลขตัวถังไม่มีเลขอะไรเนี่ยอะไรอะไรไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปเลยนะคุมไปเลยอ่ะโมเอารถไปโรงพักเลย
ยึดไปเลยเปรียบเทียบปรับเลยจ้า
ดูหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังด้วย
ไป
ไป
เอาตัวไปเลย
เอาไป
เจ้าเจ้า เจ้าเฮ้ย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  บ้าอะไร
ไม่ได้นะพวกนี้มันแบบว่า
เป็นไง
ดัดแปลงเปลี่ยนสภาพรถบางทีตัวถังบางทีเครื่องเนี่ย
ครับ
ไปเอามาจากที่อื่น
ถูกต้องฮะเอามาแล้วมาแล้ว
อ้าวแล้วไม่ไปเหรอหาดใหญ่
ไม่ได้ยินนะครับ ผมอื้อตลอดทางเลยครับ ไม่ได้ขับเร็วนะท่อเนี่ยอื้อมากเลยครับ
ไม่ไปหาดใหญ่แล้วเหรอ
กลับไปถึงพัทลุงครับสอนก็ให้ย้อนสอนกลับมาก็ กลับมากรุงเทพเลย
ไปถึงพัทลุงแล้วเหรอ
ครับ
จากด่านขุนทดมาถึงกรุงเทพไป2 ปีกว่าจะก้มทำไมเนี่ย
เมื่อยคอเก่งมาตลอดเลย แวะตลาดกิมยงมาซื้อของมาฝากครับ
ทางใต้อิสลามเพียบเลยเอาแคบหมูมาได้ไง
คนจีนเยอะครับตลาดกิมยง
เขาขายของส่วนมากไม่ค่อยมีแคบหมูมันทางเหนือนู่น
ก็นี่ครับสันติสุขก็มีครับ ตลาดดารา
ไปซื้อโขแก่ถึงพัทลุงเถอะ
อาหารอร่อยแล้วกับข้าวขนมอร่อยแจกครับช่วยกันครับ
ไม่เห็นมีของใต้เลยเนี่ย
นี่แหละของใต้ครับเอาไปเลยครับแจกกันเลยครับ
อันนี้แบบเป็นน้ำใจใช่ไหม
น้ำใจให้ด้วยน้ำใจครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับสินบนอะไร
ไม่เกี่ยวหรอกครับผมเอามาให้ครับ
งั้นก็ ทางสน.ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผม
เอาละค่ะ
หยุดเลยหยุดเลย
จับเลยจับเลยนี่คือรายการทำผิดอย่าเผลอตอนนี้เราได้เจ้าหน้าที่เรียกรับสินบนแล้วนะคะจับภาพไปเลยค่ะจับภาพไปเลย จับภาพไปเลยคุณรับสินบนใช่ไหม
คือเขา
คุณถูกตรวจสอบแน่นอน
เขาบอกเขามีน้ำใจผมนึกแล้วไม่มีผิดมันเหมือนกล้องมากเลยนะครับ
คุณรู้ไหมพวกเรามาจากรายการทำผิดอย่าเผลอ
เราไป
คุณมาเลยคุณนักข่าวมาถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าเรามาจากรายการ สารแหน่จัง
ใครอ่ะ
ผมเปิ้ลครับ
ผมหอยครับ
แล้วคุณล่ะ
ผมวิลลี่ ไป
ผมติดใจแล้วเกินนะผมสงสัยมาก่อนให้นิดเดียวอีกนิดเดียว
คุณใจอะไรอ่ะ
คุณอีกเนี่ย
คุณคือใครฮะ
ผมเปิ้ลไงครับ
คุณ
ผมหอยครับ
แล้วคุณ
โกติ
เอ๊ะ ก็ยังชั่วยังอยู่ที่ชวนชื่นคาเฟ่นะครับวันนี้เราล้อเลียนรายการสนุกสนุกอย่าคิดอะไรมากในแบบฉบับของชวนชื่นเพื่อให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบสนุกสนานและพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.วันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีชัยสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่รู้ไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน